ที่หน้าฉันก็มีฝ้าขึ้นเต็มไปหมดค่ะ ทั้งจุดด่างดำฝ้า รักษาไปทั่วใครบอกว่าอะไรดีดิฉันก็ใช้หมดค่ะ ปรากฏว่ามันก็ไม่ได้ผล พอดีดิฉันมาเจอผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่งนี่ค่ะ ชื่อว่านิสิตเซรั่มค่ะ ดิฉันก็เลยทดลองใช้ ราคาแค่หลักร้อยนะคะ ไม่แพงค่ะ และไม่มีส่วนผสมของแอลกอฮอล์และน้ำหอม ถ้ามีส่วนผสมของแอลกอฮอล์และน้ำหอมดิฉันใช้ไม่ได้ค่ะพอดีมาเจอนิสิตเซรั่มนี่ค่ะดิฉันก็เลยใช้มาทาเช้าเย็น ทาแล้วมันจะซึมเข้าผิวไปเลยนะคะ และไม่เหนียวเหนอะหนะนะคะดิฉันเริ่มดีขึ้นค่ะ หลังจากหนึ่งอาทิตย์ที่ดิฉันใช้ไปแล้วค่ะ รอยฝ้ารอยจุดด่างดำแม้กระทั่งรอยที่เป็นริ้วรอยห่างตาอย่างนี้ค่ะ ยังค่อยๆตื้นขึ้นค่ะดิฉันมั่นใจเลยค่ะ นิสิตเซรั่มนี่เป็นคุณภาพดีมากค่ะ ดิฉันถูกใจมากๆจากที่เคยใช้สินค้ามาหลายๆตัวแล้วไม่หาย มาใช้ตัวนี้อยู่เลยค่ะ ดิฉัน confirm ว่าดีมากนะคะ